สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้น เพิ่มเทคนิคการนวดลูกค้าที่ ผอมหรือว่า ตัวเล็ก หรือว่าลูกค้า ที่ไม่เคยนวดเลย ก็จะใช้เทคนิคนี้ ในการนวดน้ำหนักก็จะลงไม่ ลงเท่าที่ลูกค้าหรือว่าผู้ที่ถูกนวดรับได้นั่นเอง อันนี้จะเป็นการ รีดหลังรีดออย เป็นสเต็ปการเพิ่มเทคนิค ก็จะเก็บ เปิดผ้า ว่าคลิปนี้จะอยู่ที่3นาที พอดีกล้องมันตัดไปแล้วก็จะมี คลิปใหญ่ภาพรวมมาให้ อธิบายให้ ได้รับชมกันอีก ใน คลิปต่อๆไปนั่นเองแต่ว่าคลิปนี้ก็จะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันก่อน ก็ค่อยๆกระจายน้ำมันใช้น้ำมันรูป จะเป็นอ้อย มีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่นก็ได้ ค่อยๆลูบค่อยๆรีดช้าๆ ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ อันนี้จะเป็นเทคนิคการลงศอกสำหรับลูกค้าที่ ผอมหรือว่า ลูกค้าที่ไม่เคยนวดเราจะลงศอกอย่างไรให้ไม่ไปทิ่มกระดูกสันหลัง นั่นเองอันดับแรกมันก็จะกระจาย น้ำมันหรือว่ารีดไล่เพื่อที่จะเช็คดูมวลกล้ามเนื้อก่อนว่า ส่วนไหนมวลกล้ามเนื้อที่ แข็งหรือ มวลกล้ามเนื้อที่ ลอยตัวนั่นเองเพราะว่าบุคลิกแต่ละคนการใช้งานของกล้ามเนื้อจะต่างกัน บางคนก็กล้ามเนื้อค่อนข้างที่จะจมแน่นบางคนก็ลอย แต่ว่าก็ทำให้ปวดเหมือนกัน เทคนิคการใช้ศอกก็อย่าลืมใช้น้ำมันรูดที่ศอกก่อนที่จะลง พอลงแล้ววันจะใช้ศอกประมาณ 45 องศาในลักษณะนี้ ไม่ตั้งจนเกินไปไม่นอนจนเกินไป แล้วก็ศอกที่ใช้ก็จะเป็นแนวขวาง ช้าๆเรื่อยๆยิ่งช้า ยิ่งเป็นการนวดที่ดี ยิ่งรู้สึกดีผู้ที่ถูกนวดก็จะอุ่นใจด้วย ก็จะสบายใจด้วยไม่เกร็งรอไม่เกร็งรับน้ำหนักนั่นเอง จะช้าๆเรื่อยๆในขณะที่เราฝึกหรือว่านำไปปรับใช้ เทคนิคของเราหรือว่าสไตล์ของเราก็จะเป็นเน้นช้า ก็ ฝากไว้เดี๋ยวคลิปหลักต่อๆไปเดี๋ยวรอติดตามได้เลยใครชอบก็กด Subscribe กดถูกใจไว้รอได้เลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า